ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเบิ่งกวางตุ้งเนาะ ตุ้งดอก เป็นว่าหน้าฝนเบิ่ง แปลงนี้เพิ่นก็ว่า <laughs> มันบ่ค่อยเสมอเท่าใดค่ะแปลงนี้ นี่ หว่านไว้เครื่องงาน เรามาเบิ่งอีกแปลงหนึ่งเนาะ ค่ะ สำหรับแปลงนี้ของเพิ่นแต่งต้นเรียบร้อยแล้วเนาะ สำหรับทางว่านี่ก็บ่ค่อยเสมอหรอกค่ะ ก็เราต้องมาแต่งอีกแล้วเอาระยะห่างส่ำใด
น้อย ขวดหวาน ขวดยา ขวดกระทิงแดง ขวดสปอนเซอร์
ให้ เพราะว่าแต่งนี่คือว่าแต่งผักให้มันต้นเสมอ เวลาเราเก็บเกี่ยวเราก็สิได้ลำต้นที่เสมอกันค่ะ นี่เพิ่นสิแต่งแบบนี้เลยค่ะเด้อ เนี่ย ระยะห่างประมาณ 2 นิ้วถึง 3 นิ้วอะค่ะ นี่นะ นี่ ถ้าเป็นต้นน้อยสิก็ต้องหลกออกนะคะ เนี่ย หลกออกเนาะ เพราะว่ามันสิขึ้นแซมมาแล้วก็สิบ่ดี นี่ต้องหลกออกสิค่ะ เอาทิ้งเลยค่ะ บ่ต้องเสียดาย นี่ เราก็เอาแบบนี้ กวางตุ้งดอกนี่ หว่านพันธุ์นพมาศเลยค่ะ ทางแถวบ้านเอิ้นผักกาดสอม เพราะว่า โอ้ งามจัง เพิ่นแต่งเสมอค่ะ เวลาเขาเก็บนี่ก็ประมาณได้ 4-5 ครั้งก็หมดนะคะ เพราะว่าเราแต่งไว้ต้นมันเสมอไล่เลี่ยกันก็ออกดอก ก็พร้อมๆ กัน สำหรับเก็บก็เว้นมื้อเก็บ เก็บแล้วก็ไปขายเป็นมัด มัดละ 5 โลอะค่ะ เดี๋ยวนี้มัดหนึ่งก็แพงอยู่ค่ะ 80-90 บาท เกือบโลละ 20 บาทค่ะ ผักกาดสอมเนาะ หรือกวางตุ้งดอกค่ะ ค่ะ กระป๋องหนึ่งก็ประมาณไร่หนึ่งค่ะ ถ้าผู้ใดหว่านหนักได้ก็ต้องแต่งเอาเพื่อหมัดดินเพื่ออย่างเนาะ ก็ได้มาแต่งแบบนี้ค่ะ ประมาณได้ 20 มื้อ เราก็มาแต่ง มาถอน ถอนให้มันห่างๆ ค่ะ เพื่อการเก็บเราสิได้น้ำหนักแล้วก็ได้หลายค่ะ เก็บได้ไวอีก เพราะว่าต้นใหญ่เนาะ ต้นมันสิใหญ่โห ใหญ่กว่าหัวโปมือเด้ อย่างเด้ ต้นลำต้นก็สิเสมอค่ะ สิเฮ็ดให้มันเสมอกันเนาะ บ่มีไผหว่านได้เสมอแบบนี้หรอกค่ะ มันก็มีมุ้งถี่มุ้งห่างเนาะ ถ้ามุ้งใดห่างได้เราก็ถอนไปบงค่ะ ถอนออก ถอนออกก็มาปลูกไว้ไง เห็นบ่ อันนี้เพิ่นถอนมาปลูกไว้นะคะ เดี๋ยวมันก็สิใหญ่เสมอกันนะ เห็นบ่ มุ้งใดห่างค่ะ สำหรับมันพวกยาฆ่าแมลงหรืออย่างก็บ่มีอย่างหลายเนาะ มันมีแค่หมัดดินกับบงใหญ่อะค่ะ ก็ฉีดอาทิตย์ละครั้ง กันเชื้อราไว้เท่านั้นค่ะ บ่ค่อยได้ฉีดยาหลายหรอกค่ะ เนี่ยเป็นลงทุนน้อยค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้จ้างคนปลูก วิธีเฮ็ดก็คือเตรียมดิน ฉีดยาคุมอย่างเรียบร้อย เราก็ปูฟางแล้วก็มาหว่าน บ่เป็นหยังมาค่ะ มันบ่ เม็ดมันเม็ดน้อยเนาะ มันบ่ได้ขาเฟียงยองเฟียงอยู่หรอกค่ะ เราก็หดน้ำ หดน้ำมันก็ลงค่ะ มันก็ขึ้น การหดทีแรกนี่ก็หด ช่วงมันขึ้นก็หดทุกมื้อ แล้วก็เว้นมื้อ 3-4 มื้อก็ขึ้น เห็นงอกแล้วล่ะค่ะ อันเนี้ยขึ้นง่าย ดูแลรักษาง่ายค่ะ ค่ะ ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็คลิปนี้ก็ขอส่ำนี้แล้วค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ